ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ดีหรือจะแย่แค่ไหน มันก็ต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ เพราะมันคือรสนิยม คุณชอบกินปลาร้าผมเหม็นปลาร้าคุณชอบกินทุเรียน ผมเฉยๆกับมัน คุณชอบเล่น Valorant
ผมเกลียด Valorant
และถ้าพูดถึงธีมของเกมที่จะถูกปากผมเป็นพิเศษก็ต้องบอกเลยว่า น่าจะเป็นเกมหลังโลกล่มสลายหรือแนว post apocalyptic และแน่นอนว่าถ้าพูดถึงเกมที่ setting อยู่ในโลกหลังล่มสลายแบบนั้นแล้ว ก็มีน้อยคนมากที่จะไม่รู้จักเกมที่มีชื่อว่า Fallout แล้ววันนี้เราไม่ได้จะมาร่ายยาว แต่เราจะมาพูดถึงความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ของ Fallout เจ็ดสิบหก เพื่อทำให้พวกคุณเข้าใจและไปคุยกับเพื่อนได้ว่า Fallout เจ็ดสิบหก มันแย่ มันแย่อย่างไร มันแย่แค่ไหน และปัจจุบันมันดีขึ้นแล้ว ใช่ไหม ดีกว่าไปทำตัวอวดฉลาดบอกเกมมันแย่ทั้งที่คุณไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ เกมมันแย่ เกมมันแย่ แย่ แย่ยังไง แย่ยังไง มึง มึงมึงเคยเล่นเหรอ เออ เออ กูได้ได้ยินมาผ่านๆ กูไม่เคย หยุด ถ้าคุณดูคลิปผมจบแล้ว คุณจะไม่ได้แค่เข้าใจมันผ่านๆ อีกต่อไป โดยผมจะแบ่งออกเป็น สี่ part part ที่ หนึ่ง ใครคือ Todd Howard คุณจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับไอ้หมอนี่ว่ามันสำคัญอย่างไร ทำไมแฟนๆ จากค่ายเกม Bethesda ถึงไม่ค่อยชอบขี้หน้ามัน part ที่ สอง คุณจะได้รู้เกี่ยวกับความระยำย่ำแย่ของเกม Fallout เจ็ดสิบหก ภาคล่าสุดของ Fallout ว่าทำไมถึงมีคนเกลียดมันนักเกลียดมันหนา part ที่ สี่ คุณจะได้รู้ถึงความรู้สึกหลังเล่น Fallout เจ็ดสิบหก ของผมว่าปัจจุบันมันสามารถเล่นได้อยู่หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง ถึงเวลาไปหาอะไรมานั่งกิน ระหว่างดูแล้วครับ เฮ้ย แล้ว part สามไปไหนวะ มึงจะทำไมกูอยากมีสี่ part มึงจะทำไม มีอะไรปะ part ที่หนึ่ง Todd Howard เป็นนักออกแบบเกม ผู้กำกับ และก็โปรดิวเซอร์ที่ได้รับรางวัลกำกับเกมดีเด่นไปตั้ง สอง ปี ไม่ว่าจะเป็น Fallout ภาค สาม The Elder Scrolls Oblivion และแน่นอน The Elder Scrolls Skyrim เกมทั้งหมดที่ผมกล่าวมามันคือหนึ่งในเพชรน้ำดีของวงการเกม ที่เปลี่ยนแปลงวงการเกมแนว อาร์ พี จี หรือ Role Playing Game มันไม่ใช่แค่เกมให้คุณเล่นเฉยๆอีกต่อไป แต่เกมเหล่านี้กลับสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้เกมแนว อาร์ พี จี ในรุ่นถัดไป ไม่ใช่แค่สร้างโลกธรรมดา แต่เป็นโลกเสมือนจริง ที่ทุกสถานที่ทุกตัวละครมีภูมิหลังมีเนื้อเรื่องน่าสนใจ ให้สำรวจให้ค้นหาและติดพันยิ่งขึ้น อ้าว แล้วมันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอทำไมคนถึงไม่ชอบเขาล่ะ นั่นก็เพราะว่าคุณ Todd Howard ดูเหมือนจะเริ่มขี้โม้จนเกินไปหน่อย
These N P Cs are not scripted. You can walk all the way to the top of that mountain.
Go where you want. What? Do whatever you want.
แน่นอนว่าการพูดโฆษณาเกินจริง เพื่อให้ลูกค้า hype กับสินค้าของเรา ดูไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร และยิ่งกับคนที่เคยสร้างผลงานไว้ดิบดี อย่างเขาแล้ว ฐานแฟนคลับหรือกลุ่มลูกค้าของเขาก็พร้อมที่จะ hype ไปกับเขาด้วย ฉากจบ สองร้อย แบบใน Fallout Skyrim จะมี quest ไม่จำกัด คำพูดสวยหรูเหล่านั้นอาจจะเกินจริงไปหน่อย เพราะ Skyrim ก็มี quest ไม่จำกัดก็จริง แต่มันเป็น quest เดินส่งของสุ่มโง่ๆ ไม่ได้น่าสนใจหรือมีเรื่องราวอะไรให้น่าค้นหา คำหลอกลวงเพิ่มความหวานเล็กน้อย อาจจะทำให้แฟนๆ บางกลุ่มไม่พอใจอยู่บ้าง แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความชิบหาย
Fallout seventy-six is a prequel to all the other games, and it's our biggest one yet. It is four times the size of Fallout four. It is four times the size. It is four times the size.
Fallout เจ็ดสิบหก เป็นอีกหนึ่งเกมของ Bethesda ที่โคตรจะทะเยอทะยาน ในงาน อี ทรี สองพันสิบแปด Todd Howard ก็ได้ปลุกความ hype ของแฟนๆ โดยการบอกว่า Fallout เจ็ดสิบหก จะเป็นภาคก่อนเนื้อเรื่องของ Fallout ทุกภาค และเกมจะมีขนาดใหญ่กว่า Fallout สี่ ถึง สี่ เท่า และมีรายละเอียดถึง สิบหก เท่า
It is four times the size of Fallout four. Set. It allows us to have sixteen times the detail.
แต่ความเป็นจริงแล้วพอเกมได้ออกปล่อยให้ทุกคนเล่น เกมมันกลับเต็มไปด้วยบั๊กมากมาย glitch มากมาย เหมือนเกมยังทำไม่เสร็จ ปัญหาเดิมจาก Fallout ในภาค สี่ ไม่ว่าภาค สี่ จะมีอะไร เจ็ดสิบหก ก็เอามาด้วยไม่แก้ ไม่มี เอ็น พี ซี ไม่มีเส้นเรื่อง ไม่มี quest ที่น่าสนใจ แถม Bethesda ได้คิดการใหญ่สร้าง launcher ของตัวเอง เพื่อที่จะให้แฟนๆ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นใน Steam เพื่อที่ได้ไม่ต้องผูกขาดเป็นนายทุนใหญ่ของตลาด ให้ตลาดเล็กได้เติบโตบ้าง หรือความจริงคือเขาแค่ไม่อยากให้พวกคุณกด refund หรือขอคืนเงินนั่นเอง มีชาวต่างชาติมากมายที่โพสต์ว่าเขาไม่สามารถ refund ได้ ใครๆก็อยากจะขอเงินคืน เพราะว่าช่วงแรกที่เกมปล่อย มันไม่สามารถเล่นได้เลย นั่นก็ทำให้ความคาดหวังของเขาที่เกิดขึ้นในงาน อี ทรี นั้นถูกทำลายย่อยยับ สิ่งที่คุณทอดพูดเอาไว้เป็นเพียงคำโกหก และนั่นก็คือดอกแรกของความไม่พอใจของแฟนๆ แต่ปัญหามันไม่ได้หยุดแค่ที่ตัวเกมอย่างเดียวสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเกม ปกติเกมเขาก็จะมีขายในรูปแบบของหลากหลายแพ็ค ไม่ว่าจะเป็นขายราคาปกติสมมติราคาปกติ สามร้อย บาท ได้ตัวเกมหลักธรรมดา ขายเพิ่มราคาเป็น ห้าร้อย บาท แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น Deluxe Edition ได้ของเสริมในเกมบ้างปะปาย หรือขายในราคา หนึ่งพัน บาท แถมของเสริมในเกม และก็ได้ของสะสมในชีวิตจริง แบบนี้เราจะเรียกว่า Collect Edition Fallout เจ็ดสิบหก ก็มีเหมือนกันครับ โดยใช้ชื่อว่า Fallout เจ็ดสิบหก Power Armor Edition ที่ประกอบไปด้วยแผนที่เกม โมเดลของเล่น หมวก และแน่นอน กระเป๋า canvas เจ้าปัญหา เฮ้ยมันก็มันก็ดูดีไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงมีปัญหา มันก็ออกแบบมามันก็สวย เพราะความจริงมันไม่ได้ใช้ผ้า canvas คุณภาพดีทำยังไงล่ะครับ เชียนี่แม่งโฆษณาเกินจริงชัดๆผมไม่เห็นด้วยนะครับการโฆษณาที่มันทุเรศแล้วก็ไม่สร้างสรรค์อะไรแบบนี้มันมันมันเกินจริงไปหน่อยแล้วคุณก็อย่าลืมกด sub ช่องผมนะครับเพราะว่าเนี่ยมีลิงก์ donate ข้างล่างนะถ้าคุณ donate ให้ผมคุณจะบินได้คุณรู้หรือเปล่าเตือนโปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยากลับมาที่กระเป๋าของเราต่อ แน่นอนว่าแฟนๆเกมที่สั่งซื้อไปต้องไม่พอใจอย่างแน่นอน แล้วอีเมลไปขอคืนเงินอีเมลไปถามถึงคำตอบของปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะปัญหาของตัวเกมที่ไม่ดีพอจนแฟนๆต้องขอ refund แถมกระเป๋าอีกทีมงาน support หลังบ้านของ Bethesda เลยไม่ไหวอีกต่อไปเลยส่งอีเมลตอบกลับมาว่าอ่าสวัสดีครับเราขอแสดงความเสียใจที่คุณไม่พอใจกับกระเป๋ากระเป๋าที่เรานำมาโฆษณาเป็นตัวทดลองอะมันแล้วมันแพงเกินไปที่เราจะทำออกมาขายจริงอะและเราไม่มีแผนที่จะรับมือกับมันเลยกล่าวคือไอ้พวกโง่มึง <laughs> มึงโดนโฆษณาชวนเชื่อหลอกแล้วไอ้ควายเสียเงินดิมึงอะเสียเงินไปดิ Bethesda ไม่รอดแน่ๆดอกนี้โดนแฟนๆสาปส่งไม่พอใจยำยับแถมโดนฟ้องอีกด้วย Bethesda ก็เลยแก้เกมกลับแบบฉลาดสุดขั้วแบบเรียกได้ว่า mega clever เลยโดยการที่ Bethesda จะชดใช้เป็นเงินในเกม Fallout เจ็ดสิบหก โดยจำนวน ห้าร้อยอะตอมซึ่งมันคือค่าเงินในเกมนะครับที่ต้องเติมเงินเข้าไปว้าวเป็นไงต้องห้าร้อยอะตอมเลยนะเราสามารถซื้ออะไรก็ได้ในนั้นเลยหรือเปล่าอ่ะห้าร้อยอะตอมนะเว้ยมันมันเยอะจริงๆอ่ะห้าร้อยอะตอมตีเป็นเงินดอลลาร์ได้ห้าเหรียญแถมมันยังเป็นราคาต่ำที่สุดของการเติมเงินเข้าไปในเกมนี้ด้วยหรือตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแต่กระเป๋าหรือแพ็คที่เขาจ่ายไปราวๆสองร้อยถึงสามร้อยเหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทไทย Holy shit เป็นการแก้เกมที่ทำให้แฟนๆยิ่งเดือดขึ้นเข้าไปใหญ่แถมเขาต้องมารู้อีกว่า จริงๆแล้วกระเป๋าผ้า canvas มันมีอยู่จริง แต่เขาส่งให้แค่อินฟลูเอนเซอร์แม่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์จังเลยแต่ด้วยความที่ใครๆก็กลัวโดนฟ้องทั้งนั้นอ่ะเขาก็เลยทำกระเป๋าออกมาโดยให้คนที่สั่ง Power Edition ไปเนี่ย ไปกรอกแบบฟอร์มเพื่อที่ได้ส่งกระเป๋าไปให้แต่ต้องรอ สี่ถึงหก เดือนและนี่ก็คือเกือบทั้งหมดของปัญหาของเกม Fallout เจ็ดสิบหก มันอาจจะมีรายละเอียดย่อยยิบเยอะแยะมากมายสามารถไปหาดูที่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นได้ส่วนตัวผมคือผมไม่อยากพูดในเรื่องที่ผมไม่เข้าใจบางเรื่องผมก็ไม่เข้าใจแล้วผมไม่ได้อยากลงรายละเอียดเยอะเพราะเอาจริงๆแล้วผมก็เป็นแค่ผู้เล่นเกมเฉยๆแล้วผมเองก็ไม่ได้ไปสนใจ Fallout เจ็ดสิบหก อะไรขนาดนั้นนะช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง ในปัจจุบันก็คงมีหลายคนที่บอกว่า Fallout เจ็ดสิบหก มันดีขึ้นแล้ว มันเล่นได้แล้วครับ ผมเคยไปเจอเอ่อ community ท่านหนึ่ง แล้วก็มีคนพูดว่า ไอ้พวกที่บอกว่า Fallout เจ็ดสิบหก ว่ามันเล่นไม่ได้นี่แหละครับ ปัจจุบันมันเล่นได้แล้วนะครับ เคยเล่นหรือยังอ่ะ มีปัญญาซื้อหรือเปล่าอ่ะอืมอย่าสัตว์แต่ว่าจะด่านะครับ เคยเล่นหรือเปล่า Fallout เจ็ดสิบหก เขาเล่นได้แล้วนะครับ ปัจจุบันน่ะ ผมเห็นด้วยนะครับ ปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกหก ผมลองไปเล่นมาแล้วครับ และมันก็สนุกในรูปแบบของ Fallout สี่ เพราะว่ามันไม่ได้อัปเดตหรือมีระบบอะไรใหม่น่าสนใจเลย Weapon Wheel หรือ Quick Slot ในการเปลี่ยนอาวุธโง่เหมือนเดิม ปัญหาต่างๆที่มีใน Fallout สี่ ภาคนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละมันก็คือ Fallout สี่ แต่ว่าเล่นออนไลน์ เล่นคนเดียวมันก็อาจจะเหงานิดหน่อย ต้องเล่นกับเพื่อน มันก็เล่นได้แหละ มันก็เล่นได้ เล่นได้ก็เกมแม่งบั๊กฟิสิกส์เหมือนเดิม แม่งบั๊กแอนิเมชันเหมือนเดิม บั๊ก quest เหมือนเดิม บั๊กกราฟิกเหมือนเดิม คือคือกูก็ไม่รู้หรอกไอ้คนที่บอกว่ามันดีขึ้นมาเล่นได้อะมึงมึงทำบุญด้วยอะไรมึงถึงเล่นได้ กูเปิดประตูไม่ได้ ทั้งๆที่กูมีกุญแจ รีเกมแล้วลบลงใหม่แล้วไม่หาย และสิ่งเดียวที่จะต้องหายก็คือการสร้างตัวใหม่แล้วเล่นนะนะ ให้มึงเล่นเถอะ กูไม่เล่นหรอก ก็กูจะหาของทำบ้านได้ quest ตั้งหลายอัน กูก็ตั้งใจอ่านตั้งใจเสพเนื้อเรื่องดิบดี ต้องไปนั่งดูคลิปใน YouTube ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งผมเจอคลิปคลิปหนึ่งที่เขาสอนว่าวิธีการผ่านประตูนี้ไปได้ แสดงว่าเขาเป็นเหมือนผมเมื่อ หก เดือนที่แล้ว เขาไม่สามารถเปิดประตูนี้ได้ เขาเลยใช้วิธีการบั๊กทะลุกำแพง Holy shit แฮร์รี่ร้ายกาจคุณคลิปแม่งหกเดือนที่แล้วอ่ะณปัจจุบันมันยังไม่แก้เลยด้วยซ้ำอ่ะ หลังจากนั้นผมก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียอีกแล้ว ผมก็จะลองทะลุประตูซึ่งมันทำได้จริง และหลังจากนั้นผมหมดเลย หมดความอดทนกับเกมนี้ ผมไม่เสพเนื้อเรื่องไม่อะไรอีกต่อไปแล้ว ผมจะทะลุทุกประตูที่แม่งล็อก แต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมต้องลบเกม เพราะว่ามันเกิดจากการที่ผมคลั่งและ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดแบบคลั่งเลย ผมก็เดินยิงไปทั่วยิงทุกคนยิงทุกอย่างจนกระทั่งผมไปเจอวัวร้านหน้าร้านค้าร้านหนึ่งต้นเกมเลย ใครที่เล่นอาจจะรู้จักกันดี ไอ้วัวตัวเนี้ยผมรู้อยู่แล้วแหละ จากเซนส์ของการที่เป็นคนเล่นเกมเนี่ยว่าถ้าเรายิงอ่ะ มันจะต้องเกิดปัญหาบางอย่าง ซึ่งแน่นอนไอ้หุ่นยนต์ข้างๆ ที่ดูแลวัวมันก็ยิงผม ซึ่งผมก็ไม่สนเพราะผมจะยิงมัน ผมจะยิงทุกอย่าง แต่ในขณะที่ผมยิงหุ่นยนต์ คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เอ็น พี ซี พวกนี้เขาไม่ได้โค้ดมาให้คุณฆ่าพวกมัน แต่มันฆ่าคุณได้ ผมก็เลย Alternate เอฟ สี่ ลบเกมทันทีครับ และนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงอะไรหลาย ๆ อย่างในเกมมันต้องเติมมันมีระบบ Micro Transaction อีกแล้ว มันจะดูดตังเราไปไหนอะแต่นี่ผมโชคดีที่ได้เกมนี้มาฟรีนะครับ จาก Prime Gaming มันก็นานแล้วแหละเกม Fallout มันก็แจกไปทั่วแล้ว เพราะว่ามันคงไม่มีคนเล่นแล้วแหละ ไหนจะโดนไล่ nuke อีก คือมันจะมีระบบหนึ่งที่ผู้เล่นคนอื่นอ่ะสามารถยิงนิวเคลียร์ใส่เราได้ แล้วไม่รู้เป็นไรเซิร์ฟที่ผมเล่นอ่ะ แม่งยิงนิวเคลียร์ใส่ผมไม่พักเลยเว้ย และการที่คุณจะเล่นแบบชิวๆสบายๆ คุณจะต้องเติม First Part อะไรสักอย่างนี่แหละที่เดือนละสี่ร้อยกว่าๆผมจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ ก็คือเหมือนเติม Battle Pass ซึ่งคุณจะสามารถสร้างเซิร์ฟเล่นเองได้กับเพื่อนคุณต่างๆนานา ซึ่งผม แค่สงสัยว่าทำไมเราต้องเสียเงินมากมายกับไอ้เกมบ้านี่ด้วยวะ สุดท้ายนะครับ ถ้าผมจะเจอใครสักคนที่บอกว่า Fallout เจ็ดสิบหก ดีขึ้นแล้ว ผมก็ขอให้เขามีความสุขกับการเล่น Fallout เจ็ดสิบหก ขอให้คุณโชคดี ไม่เจอบั๊ก เล่นได้ไหลลื่นยาวๆ ส่วนตัวของผมผมขอไป enjoy กับ Fallout New Vegas หรือภาค สี่ ดีกว่า เพราะต่อให้มันบั๊กหรืออะไรก็ตามแต่เรายังสามารถโหลดเซฟได้ ดีกว่าต้องมานั่งสร้างตัวใหม่เล่น จากเหตุการณ์ทั้งหมดผมก็ อยากให้พวกคุณคิดดีๆก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเกมของค่าย Bethesda สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ พวกคุณคงสงสัยกันว่าเกมมันจะ
You may be wondering,
ใหญ่แค่ไหน
just how big is this game?
เราเลยจะใช้เวลา
So we thought we'd take one last moment
ช่วงสุดท้ายอธิบายให้พวกคุณฟัง
and show you.
มาดูหนึ่งในดาว เคราะห์ของเราที่
Let's take a look at one of our planets, Jemison.
มีชื่อว่าเจมิสัน คุณสามารถลง จอดที่เมืองแอตแลนติส
You can land in New Atlantis.
แต่คุณก็ยัง สามารถลง
You can also land and explore
จอดหรือสำรวจที่ใดก็ได้บนดาวเคราะห์แห่งนี้
anywhere on the planet. And it's not just this planet,
และไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์ดวงนี้แต่เป็นทุกดาวบนระบบสุริยะ
it's all the planets in the system.
จากดาวเคราะห์ห่างไกลจนไม่
From barren, resource-heavy dust balls
ต่างอะไรกับก้อนน้ำแข็งยักษ์
to Goldilocks planets with life.
สู่ดาวที่ โคจรอยู่รอบระบบสุริยะที่พอเหมาะ พอเจาะและไม่ใช่แค่ระบบสุริยะนี้แต่มีมากกว่าถึงหนึ่งร้อย
And not just this system, but over a hundred systems.
ระบบ สุริยะมากกว่าหนึ่งพัน
Over one thousand planets,
ดาวเคราะห์ เปิดโอกาสให้
all open for you to explore.
พวกคุณได้สำรวจแล้ว รอพวกคุณ
We can't wait to see what you find.
ได้ไปเจอ
It is four times the size.